最后他尝了小碗，味道刚刚好。
แปลด้วย
สุดท้ายเขาชิมถ้วยเล็กแล้วรสชาติพอดี
ต่อไปบุญ อ่านนี่
อะไรก็ครูไม่นับ1 2 3
1 2 3
สวยทาชื่อหวานเหลอสวยโย ดังนั้นเขากินหมดแล้วทั้งหมด ของคำช่วย
ของคำช่วยก็ไม่ต้องแปลสิ ไอ一二三
比如的旁边有上百一只
像你还放了将来แปลไม่เป็น
比如的旁边有上百一只
แปลว่า
เตาผิงไฟของข้าค่ะ
ข้างๆเตาผิงไฟมีเก้าอี้3ตัว
อีกาตัว
อะไร
1 2 3
ที่หยีปากให้ต่อข้าหูฝา
เสียงเบาเกินไปแล้วแปลว่า
ตัวที่หนึ่งสูงมากเขาปีนขึ้นไปไม่ได้
ต่อไป
เราซื้อดูด้วย
一二三พูดเลย
ตั้งตีจังกังกังเห่า
สั้นขนาดนี้หรอป่ะโย แปลว่า แปลว่า แปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร
第三张刚刚好ตัวที่3พอดีจุน
จัง
ตีจางท่ายิ่งเหรอแปลว่า ตัวที่หนึ่งแข็งมากแปลเองนี่
เทียนตั้งทาเหมือน ลอยชูสูง วันหนึ่ง หนึ่งวันเมื่อ พวกเขา ออกนอกเวลา ต้นไทร
แล้วก็ตกลงไปแล้วก็แตกเลย ชั้นหนึ่ง ตกไปชั้นสอง เนี่ย
ซื้อคนทำไมอ่ะ